อินโดนีเซียพร้อมทดลอง ทางรถไฟความเร็วสูงฝีมือจีน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวอินโดนีเซีย มีความคิดเห็นกันอย่างไร ติดตามได้ทาง G Comment ได้เลยครับ รถไฟความเร็วสูงอินโดนีเซียทดสอบราง การทดสอบวิ่งรถไฟความเร็วสูงจากจาการ์ตาถึงบันดุง ครั้งแรกประสบผลสำเร็จ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของอินโดนีเซียร่วมแสดงความยินดี ขบวนรถไฟตรวจสอบทางรถไฟความเร็วสูงจากประเทศจีน ถูกยกขึ้นสู่ราง เพื่อวิ่งตรวจสอบทาง จาการ์ตาถึงบันดุง ช่วงสถานีตาการัว ถึงสนามทานซี ปรากฏว่าดัชนีและมาตรวัดต่างๆทำงานได้อย่างน่าพอใจ แสดงให้เห็นว่าการทดสอบครั้งแรกของทางรถไฟความเร็วสูงสาย จาการ์ตา บันดุง ที่จีนและอินโดนีเซียร่วมกันก่อสร้างขึ้นได้ประสบความสำเร็จ รอวันเปิดให้บริการอีกไม่นาน ทางรถไฟความเร็วสูงสาย จาการ์ตาถึงบันดุง ระยะทดลอง สิบสี่ กิโลเมตร ตั้งอยู่ระหว่างสถานีตากาลัว และเชื่อมทางรถไฟหมายเลขสี่ ระบบพลังงานของทางรถไฟนี้ถูกออกแบบด้วยมาตรฐานเทคโนโลยีจีน อุปกรณ์หลักถูกผลิตในจีน และทางรถไฟถูกสร้างด้วยเทคโนโลยีจีน ซึ่งมีความเร็วในการออกแบบ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางรถไฟความเร็วสูงสาย จาการ์ตาถึงบันดุง จะลดระยะการเดินทางระหว่างเมืองหลวงของอินโดนีเซีย และเมืองเอกของจังหวัดชวาตะวันตก จาก สาม ชั่วโมงเหลือ สี่สิบ นาที ทางรถไฟความเร็วสูงสาย จาการ์ตาถึงบันดุง ถือเป็นจุดเชื่อมแผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง บี อาร์ ไอ ของจีน และยุทธศาสตร์แกนกลางทางทะเลระดับโลก จี เอ็ม เอฟ ของอินโดนีเซีย มีกำหนดเริ่มต้นดำเนินงานเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ครับ เรามาดูความคิดเห็นของชาวอินโดนีเซียกันบางส่วนกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรกับข่าวนี้ ความคิดเห็นท่านแรก เราไม่โอ้อวดเกี่ยวกับการร่วมมือกับประเทศอื่น เราตระหนักดีว่าหากไม่มีความร่วมมือในลักษณะนี้ เราอาจล้าหลังไปมาก ผมมั่นใจว่าหากการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงไปถึงบาหลี โอกาสในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเราจะดียิ่งขึ้นไปอีก ความคิดเห็นท่านถัดไป แค่ยอมรับว่าเรายังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากจากจีน ทั้งในด้านเทคโนโลยีและคุณภาพทรัพยากรบุคคล ด้วยแนวคิดงาน Copy Paste ที่จีนประสบความสำเร็จจนปัจจุบันกลายเป็นผู้ผลิตระดับโลกสำหรับ เค ซี ไอ ซี ของอินโดนีเซียยังโชคดี เพราะจากจีนต้องการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้อินโดมากกว่าจากฝ่ายญี่ปุ่นที่ไม่เต็มใจให้ และดูเหมือนว่าโจโกวีจะทำสำเร็จ เพราะโครงการนี้สำเร็จและไม่สะดุด จีนเป็นมหาอำนาจใหม่ในเอเชีย และแสงสว่างของญี่ปุ่นเริ่มสลัวลงเรื่อยๆ ความคิดเห็นท่านถัดไป เรื่องเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงจากจีน และนี่เป็นครั้งแรกในการก่อสร้าง ซึ่งต้องใช้ความแม่นยำความชำนาญ และประสบการณ์อย่างมาก จีนสร้างไปแล้ว สี่หมื่น กิโลเมตร อินโดนีเซียเพิ่งเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ดังนั้นในช่วงแรกนี้ จีนควรทำผลงานก่อน ส่วนงานคอนกรีตและการก่อสร้างดำเนินการโดย บี ยู เอ็ม เอ็น ของชาวอินโดนีเซีย และจะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยี ค่อยๆเรียนรู้ไป ความคิดเห็นท่านถัดไป นี่คือจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าด้านรถไฟความเร็วสูงในอินโดนีเซีย ถ้าไม่เรียนรู้ก็ไม่ฉลาด เรียนรู้เพื่ออนาคต ความคิดเห็นท่านถัดไป แค่จีนต้องการถ่ายทอดเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูง แต่ประเทศอื่น ไม่ต้องการถ่ายทอดเทคโนโลยีพวกนี้ ความคิดเห็นท่านถัดไป ผมไม่สนใจว่าเงินจะมาจากไหน ในเมื่อ บี อี พี ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว สิ่งสำคัญคือรถไฟความเร็วสูง จาการ์ตาบันดุง จะต้องวิ่งต่อไปยังสุราบายา ต้องทำให้ได้ ความคิดเห็นท่านถัดไป สิ่งสำคัญที่สุดในตอนนี้คือ ต้องดูแลให้โครงการดำเนินไปได้ด้วยดีตามกำหนด แม้ว่าจะล่าช้ากว่ากำหนดเดิมก็ตาม ต้องทำให้สำเร็จ ความคิดเห็นท่านสุดท้าย เอาละเรากำลังมองหาราคาการก่อสร้างที่ถูกที่สุด แต่ญี่ปุ่นมีราคาแพงมาก ส่วนเยอรมนีนั้นแพงกว่าอีก ครับผม นี่เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนของคนอินโดนีเซียเท่านั้น และนั่นคือเรื่องราวของวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เขียนในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และพบกับเรื่องราวต่อไปจาก G Comment นะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ